สวัสดีเด้อ เอฟ ซี ของฮานอยวันที่ สามธันวาคม ของสองสิบหกพารวย channel กับสองตาขุนพารวย บ่เป็นทามือนี้เนาะ โอ้ยมีเขาไม่รุดธรรมดาเนาะขอโทษหลายๆ ได้สองน้อย อยู่ห่างๆอยู่ ได้แต่เฉพาะกิจได้วิ่งหนึ่ง พิเศษลับ มาปกติได้วิ่งหา พี่พี่กระรับ มือนี้ว่าเป็นทามือนี้ว่าเขาทาไปไหนเนาะ เป็นจังได เอฟ ซี ทุกกูทุกคนกะ เบิ่งกันไหมเนาะแก้มือเนาะขอแก้มือมือนี้เนาะ มืออื่นเอาแตกวันที่สี่เอาแตกหลายๆแตกหลุดเลย แตกบนแตกล่างเลย มือนี้ขอโทษขออภัยหลายๆ ที่ ว่าเป็นทามือนี้ ว่าเป็นทาเลยมือนี้เอาไม่เนาะแก้มือแก้มือวันที่สี่ขอแก้มือ ได้สองหน่อย อย่าเฝ้าถิ่มเฝ้าปลากันเด้อ เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี ของฮานอยเบิ่งกันไปเรื่อยๆเฮา หาเบิ่งไปหน่อยๆเข้มๆไปเรื่อยๆบ่เป็นปัญหา ไปกันเรื่อยๆเนาะ ตามเกม ก็มีเขามีรุดธรรมดาเนาะ เอฟ ซี เนาะบ่เป็นหยังได้มาหลายมือล่ะมื้อนี้ก็บ่ถึงกับรุดได้สองน้อยอยู่ ก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆบาดนี้ก็ วันที่สี่มาเบิ่งเด้อมาเขามาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์มาติดตามคือเก่านั่นล่ะอย่าถิ่มอย่าปากันไปเด้อ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีผู้จัดฮานอยปานใดดิ มีแต่ผู้นี่เท่านี้จัดผู้อื่นก็จัดจัดบ่เขาเจ้าก็จัดบ่ดีปานใด จัดแต่ นั่นก็ผู้ใดเข้าไปเบิ่งก็เสียเงิน แล้วก็ บ่ค่อยสิแม่นปานใดของเขาเจ้าเบิ่งอยู่ สู่ของผู้คนบ่ได้ดอกผู้คนนี่มาตรฐานกว่า ได้บ่ลดค่าปลาทู ค่า ขนมเด็กน้อยไปโรงเรียนนะเอ้า มื้อนี้เป็นตัวใดก็เข้ามาเบิ่งเด้อมาส้มกันได้เด้อแล้วเด้อ ที่สี่ฮานอย มาแล้วมาแล้ว มาแก้มือแล้วฮานอยวันที่สี่มาแล้วเด้อ จัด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  จัดเลยจัดเลย เพื่อว่าเป็นการใช้เวลาเฉพาะกิจ จัดอันดับแรกเฉพาะกิจเลย เฉพาะกิจ สามสี่ สามสี่ศูนย์ห้า เอฟ ซี บางคนก็ว่าเสียงเบา เร่งเต็มสุดพอดีนี่ เอฟ ซี เด้อ เป็นจังได เสียง อยากเบาว่าซั่นเสียงเบาเสียงจาอยากเบา บางมื้อก็สิได้เว้าเบาแน่เบาบ่แห้งเนาะมื้อนี้เว้าเสียงแห้งจักหน่อย หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ จัดให้เต็มสปีดเลย เก้าสี่ ลางมือก็เว้าควายเรียนละลางมือก็ได้ เก้าสี่สองสาม สองสาม บัดนี้บ่มีควายดอก เอฟ ซี ว่าเบาเกินเบาเบาเกินบ่ได้ยินมาสั่น ไม่ก็เร่งสุดแล้วเด้อนี่เด้อเร่งสุดสปีดเลยไม่ก็ได้ เต็มสปีดหกเก้า เต็มสปีดแล้ว หกเจ็ด หกเจ็ด วิ่ง วิ่ง สามสี่ สามสี่วิ่ง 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 กลมเด่นสามสี่ กลมเด่นสามสี่ ตัวล่องเก้าสี่ ล่องเก้าสี่ ล่องเก้าสี่พิเศษ พิเศษ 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 ศูนย์สอง เก้าศูนย์ เอาเต็มๆเด้อว่านี่สิได้ยินซ้ำใด เดี๋ยวสิเช็คเบิ่งบัด ส่งคลิปเด้อ เสียงไปได้บ่ลางมื้อก็เริ่มเปิดไมค์เปิดน้อยๆมันก็เลยบ่ดัง อาจจะเป็นมือลืมเปิดซื่อๆดอก สามศูนย์ บ่ได้เร่งไมค์ไว้ สามศูนย์สามเก้า ลางเที่ยก็ผิดพลาดน้อยพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆคือคำนวณเลขนี่ลางมือก็ได้ซ้ำนี่ลางมือก็ได้หลายลางมือก็ได้น้อยเก้า เก้าเกต ลางมือนี่ก็ได้สองหนึ่ง เก้าเกตสี่ศูนย์ ผู้คนก็พยายามพยายามให้แตกกะกะกะยังบ่แตกได้อยู่ แต่ว่ามันก็ไปได้ทุกมื้อแล้ววะเนาะ พยายามที่สุดแล้ว เก้าแปด วิ่ง พยายามสุดๆแล้วเด้อพี่เด้อ การจัดทำก็ได้ เอาเห็นบ่ชัดเนาะยับขึ้นไป วิ่ง เข้าศูนย์ พยายามทำให้ดีที่สุดแม่นที่สุดพุ่นละ แต่ว่าลางเที่ยมันก็ออกจากคำนวณไป ออกจากสูตรไปแม่ลางตัวแม่ ออกจากสูตรที่มันบ่ได้บ่แตกกับบ่เข้าก็ได้ มันบ่มีในสูตรได้ลางเที่ยออกนอกไปเลย กลมเด่นเก้าศูนย์ ตั้งเสียคอมพิวเตอร์ก็แล่นรุดไปเนาะ เอฟ ซี เนาะแล่นไกลปึ๊ดไปเลยมัน มันว่าคือหมุนไหมมันแล่นปั๊บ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 ไปจักมันสิฮอดใจหยุดใจ เอา แก่มือแก่มือ วันนี้เข้าไปบ่ได้พอสามมือดอก นี่มือเดียวสั่นละ นี่รอบเดียวรอบรุ่นกับมันของเฮาแล้วใจเย็นๆ เป็นบางวันดอกเนาะ เป็นบางวันบางดวงบางมือ ปกติ ปกติ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด สองเก้า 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 หนึ่งสอง หนึ่งสองแปดสาม แปดสาม ไปจัดไปจัดไป เอฟ ซี ไปเรื่อยๆเฮา เฮาเป็นแซมมันก็ต้องแซมเรื่อยๆแหละแซมนี่ตลอดกาลนั่นละ แปดสามเจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดสาม หกเก้า หกเก้า แปดเก้า มืออื่นแตกหน่อย เอฟ ซี เนาะ อื่นจัดหนักเลยเฮาแตกแท้ๆมืออื่น วิ่ง วิ่ง เก้าเจ็ด วิ่งเก้าเจ็ด มืออื่นไม่แตกมืออื่นไม่แตก เก้าเจ็ดวิ่ง กบเด่น เก้าเจ็ด ตัวร่อง แปดเก้า ขีดบ่เที่ยงมือเป็นจังไดนี่ วี ไอ พี นี่เดี๋ยวสุดท้ายขีดบ่เที่ยงเลยเป๋ไปเลย วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ สามหนึ่ง สามห้า สามห้าศูนย์สี่ ศูนย์สี่ หนึ่งสอง หนึ่งสองสองสาม สองสาม สามสี่ สามสี่ สองสี่ สองสี่ วิ่ง วิ่ง สามสี่ สามสี่วิ่ง กลมเด่น เอาสีแดงก็สีแดงลืมลืม เอาสีแดง วิ่งสามสี่ กลมเด่นก็สามสี่ ร่องก็สองสาม โท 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 ศูนย์ หกสาม ศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้าแปด ศูนย์ แปดสอง ศูนย์แปดสอง หนึ่ง สองสาม สองสามห้า สามศูนย์แปด เอาแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อบัดนี้เด้อ เอฟ ซี เด้อไปเข้ามาแล้วก็ได้ไปเข้ามาเบิ่งมาชมก็ได้ แคปหน้าจอเบิ่งการเบิ่งการ แมวก็นอน <laughs> บ่ฮู้เมียหยังแมวก็ได้มานอนเสีย เอาเบิ่งกันเด้อแคปหน้าจอกันเด้อเอาฮานอยวันที่สี่ วันที่สามก็บ่แตกแมวก็นอนเฉยเลยสองโต ไปใส่บุกกลุ่มหนึ่งหน่อยๆมาทันมา บุญกองให้ขาบกับบ่ขาบมื้อนี้บ่ทำงานมื้อนี้บุญกองขอโทษขออภัยหลายๆ ฮานอย วันที่สี่ธันวาคมเฉพาะกิจมื้อนี้ก็มีสามสี่ จัดไปเลยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสามสี่ศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ด เก้าสี่สองสามหกเก้า หกเจ็ดวิ่งสามสี่ กลมเด่นสามสี่ล่องเก้าสี่ พิเศษ ศูนย์สองเก้าศูนย์สามศูนย์สามเก้าเก้าเจ็ด สี่ศูนย์ เก้าแปด กลมเด่น เก้าศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์กลมเด่นเก้าศูนย์ ล่องเก้าเจ็ด ปกติเก้าเจ็ดสองเก้าหนึ่งสองแปดสาม เจ็ดสามหกเก้า แปดเก้า วิ่งเก้าเจ็ดกลมเด่นเก้าเจ็ดล่องแปดเก้า วี ไอ พี สามหนึ่งสามห้าศูนย์สี่หนึ่งสอง สองสามสามสี่สองสี่ วิ่งสามสี่ กลมเด่นสามสี่ล่องสองสาม เมื่อนี้กะ ทางสิบหกพารวย channel กับ ตาคุณพารวยพามาฝากเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ของ สิบหกพารวย channel ที่เห็นแล้วก็พิจารณากันเด้อตัวใดมักกะจัดตัวใดคัดกะผ่านสำหรับมื้อนี้ก็มีมาฝากสำนีลาให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน พิจารณาเบิ่งตัวใดมักกะจัดไปเลยตัวใดคัดกะผ่านไป ทางช่องให้เป็นแนวทางหาคาปะทู่กันเนาะอาจเปิบมือหนักๆวิ่งหนักๆเข่าเข่า อาจสิได้ป้ายแดงกันเนาะปีใหม่นี่เนาะสำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ลำลำรวยๆกันบ่เก็บบ่จนกันเด้อ ตื่นมาก็พอตะศกตะหลับไปหาเงินหาทองก็หาให้คล่องให้หาง่าย ได้หลายๆ ลำลำรวยๆกันเด้อในครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขสำหรับมื้อนี้มี ส่ำนี้ละสวัสดี